สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คราวที่แล้วที่ลงรองพื้นไว้วันนี้เราจะมาเขียนโครง จมูกนะคะ กับโครงคิ้ว เพื่อให้ใบหน้านี้ดูสมบูรณ์เหมือนใบหน้าเป็นโครงจมูกขึ้นมานะคะ ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสมันเนาะเราก็ลอง วาดไปตามไปนี่เลยค่ะ เราควรจะวาดก่อน ลงสีก็ได้นะคะ เผื่อบางคนต้องลบอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ สีที่ลงตรงหน้าจะได้ไม่หายไป พี่เจี๊ยบลืมไป เพราะว่าสำหรับมือใหม่อาจจะ เนี่ยค่ะ พอลบแล้วมันจะขาวเห็นไหมคะเนี่ย สำหรับมือใหม่อาจจะวาด ก่อนที่เราจะลงสีหน้าเนาะ วาดตอนที่มันเป็นกระดาษเปล่าที่คราวที่แล้วพี่เจี๊ยบทำให้ดู เนี่ยค่ะทุกคน ตอนมันเป็นหน้าเปล่ายังไม่ลงสีนะคะ เราวาดไปเลย ดีกว่าสำหรับมือใหม่เราก็ ยังไม่ลงสีหน้านะคะ อันนี้เราก็ยังไม่ลงนะ เพราะว่ามือใหม่พี่เจี๊ยบว่าน่าจะต้อง วาด โครงจมูก คิ้ว แล้วก็วาดโครงคิ้วขึ้นไป พี่เจี๊ยบวาดยากจังเลย เราจะวาดคิ้วยังไง อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะ วาดโดยการวัด หัวคิ้วนะคะ เราขึ้นมาเลยตรงปีกจมูกเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นคนนะ เราก็วางตรงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ คือหัวคิ้วจุดเอาไว้ ตำแหน่งคิ้วที่โก่งเราก็วาดตรงเนี่ยค่ะ ขอบตาดำด้านนอก เราจุดเอาไว้ แล้วหางคิ้วเราวาดตรงจมูกนี่นะคะ ชี้มานี่จุดค่ะ เราจะได้3จุดแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวคิ้ว ตรงนี้จุดโก่งคิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่คิ้ว หางคิ้วนะคะ แล้วเราก็วาด เชื่อมต่อจุดเลยค่ะ นะ ก็จะเป็นแนว แล้วเราค่อยมาแต่งอีกทีนะคะ เพื่อนๆ ว่ามันอยู่ประมาณแนวนี้ เราต้องการให้โก่ง มันจะได้โครงคิ้วแล้วเห็นไหมคะทุกคน เราต้องการให้คิ้วมันโก่งหรือว่าคิ้วตรง แบบเกาหลีคิ้วโก่งเหมือนสายฝอแล้วก็ได้เลย นี่ค่ะเราก็จะได้โครงคิ้วแล้วนะคะทุกคนเราก็ที่สองก็เหมือนกันนะคะวางทาบไปตรงปีกจมูกขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นหัวคิ้วค่ะ เรากลัวไม่เท่ากันเราก็ วัดค่ะ นี่จุดเอาไว้ ส่วนตรงส่วนโก่งคิ้วโก่งของเราเราก็นี่นะคะ ขีดไปเลย ตรงขอบตาดำด้านนอกแล้วความยาวของคิ้ว ก็คือตรงนี้ เราขีดไปเลยก็ได้นะคะถ้าใครยังไม่แม่น ที่เหลือเราก็ตีโค้งเลยค่ะ นะคะพี่เจี๊ยบไม่ถนัด เนาะ เห็นกันไหมเอ่ย โอเค นี่นะแล้วก็เชื่อมต่อไปตรงนี้ที่ นี่ที่เราจุดไว้นะคะเป็นส่วน หัวคิ้ว ได้ละ ต้องฝึกไปนะคะอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะ นี่ก็จะเป็นส่วนหางคิ้วที่เราขีดเอาไว้นี่ส่วนที่คิ้วโก่งนะคะ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้อาจจะเขยื้อนนิดนึงแล้วแต่เราแล้วก็วาดลงมา นี่ค่ะ เราก็มาวัดดูนะคะว่าคิ้วเท่ากันไหมหัวคิ้ว โค้งความโค้งของคิ้วนะคะจะต้องอยู่ สูงขึ้นมากว่า ตัวนี้ นิดนึงนะคะ หัวคิ้วจะต้อง ต่ำกว่าหางคิ้วหางคิ้วจะต้องสูงกว่าหัวคิ้วเสมอนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครวาดหางคิ้วตกมันก็โหงวเฮ้งไม่ดีเนาะเราก็วาดขึ้นไปอีก ได้ เราต้องการให้หัวคิ้วหางคิ้วสูงขึ้นเราก็ปรับตำแหน่งเอานะคะทุกคน นี่ค่ะถ้าเราฝึกวาดคิ้วในนี้บ่อยๆ เวลาเราเขียนคิ้วจริงของเรา ที่กับใบหน้ามันก็จะ ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะมาลงรายละเอียดกัน นะคะ จากคลิปที่แล้วบางคนอาจจะลงตรงนี้ก่อนแล้วมาวาดเติมมันก็ได้ถ้าใครเก่งแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เก่งพี่เจี๊ยบแนะนำให้วาดเป็นโครงหน้าอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยระบายสีรองพื้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ที่จะมาสอน ลงสีแล้วก็ สอนลงคิ้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามกันนะคะ